สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ มาพบกับรายการสนุกสนานนิทานไทย สำหรับวันนี้ลุงสอนนี่จะตั้งตนเป็นหมอดูขึ้นสักครั้งหนึ่งนะครับเนาะ <laughs> อ่าเหมือนเพลงที่เขาร้องนะน้องจ้าพี่ดูหมอดูให้เอาไหม พี่นี้ดูได้เฉพาะแต่เรื่องเนื้อคู่อ้าวนะ ลุงสอนนี่ ดูได้ เป็นบางเรื่องนะดูเอาเป็นว่าดวงชะตาเจ้าเกณฑ์ว่าคนเกิดวันอะไรเป็นอย่างไรนะครับนะวันนี้ก็จะมาเล่ามาไล่ให้ฟังนะ คลิปแรกนี่ก็จะเป็นวันอาทิตย์ละกันเนาะพี่น้องเนาะเราก็จะมีเจ็ดคลิปเจ็ดวันนะครับนะอ้าวไล่ไล่กันไปนะครับนะ <coughs> อ่ะทีนี้มาดูซิว่า วันคนที่เกิดวันอาทิตย์นี่นะว่ากันทางพุทธศาสนาเราก่อนนะ วันอาทิตย์นี่ ได้แก่ อ่า เขาเรียกว่าต้องบูชาพระปางถวายเนตรนะหน้าตาเป็นยังไงล่ะปางถวายเนตรนะลักษณะพระพุทธรูปนี่เป็นพุทธรูปที่มีอิริยาบถยืนนะลืมพระเนตรก็คือลืมตาทั้งสองข้างนะครับนะเพ่งไปข้างหน้าพระหัตถ์ก็คือมือทั้งสองข้างเนี่ยห้อยลงมาแล้วก็ประสานกันอยู่ที่ หน้าท้องนะหน้าตักนะพระหัตถ์ขวานะทับอยู่บนพระหัตถ์ซ้ายอยู่ในอาการสังวรทอดพระเนตรดูต้นพระศรีมหาโพธิ์ ความเป็นมาเป็นยังไงมายังไงทำไมถึงต้องไปยืนดูต้นพระศรีมหาโพธิ์ ตามตำนานว่าเมื่อครั้งที่พระบรมศาสดาเนี่ยนะครับนะได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนะเสวยวิมุตติสุข นะตรัสรู้แล้วก็ได้เสวยธรรมอันเป็นสุขสงบนะครับนะอยู่ที่ใต้ต้นมหาศรีมหาโพธิ์เนี่ยต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นเวลาเจ็ดวัน จากนั้นก็ไปประทับ ยืนณกลางแจ้งทางทิศอีสานก็คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือของต้นพระศรีมหาโพธิ์ แล้วก็ทอดพระเนตรดูต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยไม่กระพริบพระเนตรเลยตลอดระยะเวลาเจ็ดวัน ซึ่งสถานที่ประทับยืนที่ ปรากฏอยู่นี้เขาเรียกว่าอนิมิสเจดีย์เนี่ยมาจนทุกวันนี้พี่น้องนะเป็นเหตุแห่งการสร้างพระพุทธรูปปางนี้เขาเรียกว่าปางถวายเนตรนะทั้งนี้เพื่อพิจารณาธรรมที่ได้ตรัสรู้แล้วนั่นเองนะครับนะนิยมสร้างเป็นพุทธรูปเพื่อสักการะบูชาสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์อันนี้ว่ากันตามพุทธศาสนาของเรานะครับนะก็ไม่ได้ทำนายทายทักอะไรไว้ทีนี้ไปดูเรื่องว่าในทางศาสนาพราหมณ์นะ ทางศาสนาพราหมณ์เนี่ยกล่าวไว้ว่า พระอาทิตย์นะก็คือเทวดาประจำวันอาทิตย์นะนะพระอิศวรเป็นเจ้าเนี่ยได้สร้างพระอาทิตย์ขึ้นนะโดยการเอาราชสีห์หกตัวโอ้ย แม่ดุหน้าตัวอ่ะดุหน้าจิหน้าอ่ะน่ากลัวเนาะเออราชสีห์ตั้งหกตัวนะมาเป่าให้เป็นผงลงไปนะครับนะแล้วก็ห่อด้วยผ้าแดงพรมด้วยน้ำอมฤตนี่นะครับน้ำน้ำอมฤตก็คือน้ำที่กวนเกิดจากการกวนเกษียณสมุทรนะครับนะใครกินเข้าไปแล้วก็ไม่ตายเป็นอมรก็แปลว่าไม่ตายนะครับนะเอาละบังเกิดเป็นสุริยะเทพนะครับนะมีทิพย์ อ่ามีเทพเป็นขึ้นเป็นดวงทินกรขึ้นนะก็คือดวงอาทิตย์นั่นแหละนะมีพระกายสีแดงนะทรงเครื่องทิพย์อาภรณ์พราวพรายประดับด้วยแก้วปัทมราช แก้วปัทมราชก็คือแก้วสีแดงนะมีวิมานก็สีแดงนะทรงบนหลังราชไกรสรก็คือเสือนะครับนะอ่าเป็นพาหนะสถิตอยู่ในทิศ อีสานทิศนะครับนะเออ ราชไกรสรนี่มันมันจะต้องเป็นเสือเนาะครับเนาะแต่ในนี้เขาเขียนว่าราชสีห์นะครับนะอ้าว จริงๆก็คงจะเป็นราชสีห์นั่นแหละนะครับนะก็คงเขียนผิดนะครับนะนี่นี่ตามตำนานกล่าวว่าในกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะพระพฤหัสบดีเนี่ยเกิดเป็นอาจารย์ทิสาปาโมกนะพระอาทิตย์นี่เกิดเป็นมานพหนุ่มน้อยไปเรียนศิลปศาสตร์ในสำนักของพระพฤหัสบดี อาจารย์นี่ นะครับนะยกนางจันทร์ <laughs> ก็คือพระจันทร์นั่นนะนะให้เป็นภรรยาพระอาทิตย์ก็มีความพอใจรักใคร่นางเป็นอย่างมากนะครับนะเอานางใส่ตลับทองคำเก็บไว้นะเวลาไปเข้าป่าหาผลไม้ไปทำธุรกิจ ต่างๆนะก็เอานางใส่ตลับเอาไว้นะตลับทองคำเอาไว้ทีนี้พระอังคารนี่นะเกิดเป็นพิทยธรนะ ก็รู้เข้านะครับนะก็เข้าไปสมจรด้วยนางจันในตลับนั้นนะเข้าไปสมจรก็คือเข้าไปสมสู่กับนางนั่นแหละนะครับนะ <laughs> นางนั่นก็อยู่ในตลับก็คงไม่รู้จะหนีไปไหนละมั้งเนาะอ่าก็เสร็จพระอังคารนะครับนะเออพระพฤหัสนี่รู้ต้นสายปลายเหตุโดยตลอดแหละนะครับนะแต่ก็ไม่บอกอ่าการก็ทำปริศนาไว้รอท่าพระอาทิตย์เพื่อจะบอกเหตุการณ์ พอพระอาทิตย์กลับมาจากการเข้าป่าหาผลไม้ก็เข้าไปนมัสการพระอาจารย์ก็คือพระพฤหัสในตามปกติ นี่นี่แลเห็นเชี่ยนหมากนะตั้งแยกกันออกเป็นสามที่ ซึ่งทุกครั้งทุกที่นี่มีเพียงสองที่เท่านั้นก็เกิดความสงสัยจึงถามพระอาจารย์ไปตามได้เห็นผิดสังเกตว่า เออพระอาจารย์เคยตั้งสองที่เหตุไฉนวันนี้จึงตั้งเชี่ยนหมากเป็นสามที่นะพระอาจารย์ ฝ่ายอาจารย์นี่ก็ บอกว่าถ้าเธออยากจะรู้ว่าไอ้ปริศนาเนี่ยมันเฉลยว่าอะไรนะเจ้าก็จงไปเปิดตลับทองของเจ้ารู้เถอะนะเมื่อพระอาทิตย์ได้ยินดังนั้นก็เลยไปเปิดตลับดูก็เห็นพระอังคารนี่นะครับนะกำลังสมสู่อยู่กับนางจันทร์โอ้โหมีความโกรธแค้นมากนะครับนะยกพระขันขึ้นพระขันก็คือดาบสองคมนะครับจะฟันพิทยาธรพระอังคารนะ พระอังคารก็ เหาะขึ้นไปบนอากาศแล้วก็เอาพระขันฟันถูกศีรษะพระอาทิตย์อืมนะฟันซะงั้นเลยนะชายชู้ฟันผัวเขานะครับนะพระอาทิตย์ก็เลยขว้างด้วยจักรไปถูกพิทยาธรนะครับนะขาขาดเลยนี่นะเป็นตำราบอกว่าใครเขาไม่ถูกกับใครนะพระอาทิตย์เนี่ยไม่ถูกกับพระอังคารเพราะมีเหตุชาติเวรกันมาอย่างนี้นะครับนะอีกตำราหนึ่งบอกว่าในการละครั้งหนึ่งพระอาทิตย์นี่เกิดเป็นเออวานรนะสี่ <laughs> วานอนก็ลิงนะครับนะพระอังคารเนี่ยเกิดเป็นพรานทีนี้เมื่อโคทอง ของในพรานเนี่ยหายนะก็เที่ยวตามหาไปในป่าข้ามไปพบวานอนบนต้นไม้ก็หมายจะเอาเป็นอาหารนะจึงได้เอาก้อนหินเนี่ยขว้างไปถูกหัวของลิงนั่นแหละแตกเข้านะครับนะตามลักษณะอย่างนี้เนี่ยการพยากรณ์ในการที่เอาพระอาทิตย์เนี่ยถูกสร้างขึ้นด้วยราชสีห์นั้นก็จะบอกว่าพระอาทิตย์นั้นเป็นผู้มีนิสัยดุร้ายนะโกรธง่ายเหมือนราชสีห์กล่าวกันว่านะมีนิสัยดุร้ายรักยศรักความสวยงามนะก็เจ้าชู้ถือตัวแต่ว่ามีปัญญาไวไหวพริบดีเฉียบขาดนะโอบอ้อมอารีใจคอกว้างขวางนะกล้าได้กล้าเสีย คน รักอิสระแต่ว่ามีมานะไม่ยอมงอยอมงอนใครนะครับนะแต่มักจะเป็นกำพร้าพี่น้องนะคนที่เกิดวันอาทิตย์นี่นะครับนะทั้งที่พระอาทิตย์เป็นเขยพระพฤหัสบดีเนี่ยซึ่งเป็นสามีนางจันทร์ด้วยเนี่ยนะครับนะก็มักจะเป็นศัตรูกับพระอังคารเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอาทิตย์ก็มักจะไม่ถูกกับ คนเกิดวันอังคารนะข้อสังเกตนี่ก็เป็นอุปนิสัยนะครับเพราะว่าคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยมีธาตุไฟเป็นหลักนะมีสีแดงนะของแก้วนะที่ประดับนะครับนะแล้วก็สีของไฟประไลกันนั่นเองนะบางตำราก็กล่าวว่าดวงอาทิตย์นี่เป็นดวงดาวสำคัญควรเปรียบเป็นเหมือนว่าพระราชานะดวงดาวอื่นก็เป็นบริวารนี่ตามหลักวิทยาศาสตร์เลยนะเออโดยบริวารเหล่านั้นเนี่ยต้องได้รับอำนาจจากพระอาทิตย์นะครับจึงจะเป็นดาวบาปเคราะห์เนาะเออนี่ ทีนี้ คนเกิดวันอาทิตย์นี่พอถึงวันอาทิตย์นี่เขาก็ควรจะแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีแดงนะทุกวันนี้ก็ยังมีบางคนบางท่านเนาะครับเนาะเขาก็ยัง ถือปฏิบัติกันอยู่ว่าวันอาทิตย์นี่นะต้องแดงนะจะถูกจะแพงให้แดงไว้ก่อนเขาว่างั้นนะเอออ่าทีนี้พระบูชาที่จะคนเกิดวันอาทิตย์ก็คือปางถวายเนตรตามที่ได้กล่าวไว้แล้วนะครับนะพี่น้องนะอ่านี่แหละนะครับนะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ อ่ะทีนี้มาดู วันจันทร์กันบ้างนะครับนะวันจันทร์นี่นะพระพุทธรูปประจำวันได้แก่ปางห้ามญาติหรือว่าปางห้ามสมุทรนะครับก็คือพระพุทธรูปที่ยืนนะครับนะแล้วก็ยกพระหัตถ์มือทั้งสองข้างในเสมอพระอุระก็คืออกนะครับนะเออฝ่าพระหัตถ์เนี่ยยื่นไปข้างหน้าเป็นกริยาว่าห้ามนะครับที่มาที่ไปก็คือว่าอ่าครั้งก่อนโน้นนะครับนะญาติทางพุทธบิดาทางกรุงกบิลพัสแล้วก็ญาติทางฝ่ายพุทธมารดาก็คือกรุงเทวทหะนี่นะครับนะปีนั้นมันเกิดความแห้งแล้งนะครับทีนี้ก็มีแต่แม่น้ำโรหินีเท่านั้นแหละที่มีน้ำไหลไปไหลมาอยู่เออมีแต่ไหลมาอย่างเดียวไม่มีไหลไปเนาะเออไหลลงอย่างเดียวน้ำอ่ะนะครับนะทีนี้ก็เลยประชาชนก็เลยเกิดทะเลาะเบาะแว้งกันสองเมืองเนี่ยเนี่ยแย่งน้ำกันนะถึงขนาดว่ายกอาวุธเข้าประหัตประหารกันนี่ก็ความก็ลามปามไปจนถึงเจ้าฟ้ามหากษัตริย์นะแทบจะทำศึกฆ่ากันตายอยู่แล้วนะครับนะพระพุทธเจ้าก็เลยเสด็จไปห้ามทัพนะครับนะ ทั้งสองไม่ให้สู้รบกันนะครับอ่านี่ก็เลยเป็นที่มาของพระพุทธรูปปางห้ามญาตินะอีกสำนวนหนึ่งเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จไปโปรดพวกชฎิลสามพี่น้องนะครับนะแล้วก็ ห้ามไฟนะที่จะเข้ามาทำร้ายนะพวก พวกนี้เนี่ยเขาบูชาไฟนะครับนะทีนี้ก็เกิดลมฟ้าลมฝนขึ้นนะพุทธเจ้าก็ทรงห้ามน้ำห้ามลมห้ามฝนที่จะพัดมาต้องพระวรกายนะดังในพุทธฎีกาก็บอกไว้ว่าพุทธเจ้าเนี่ยทรงเดินจงกรมนะครับนะในขณะที่น้ำท่วมบริเวณอ่าเขาเรียกว่าเรือนไฟของชฎิลเนี่ยครับนะแต่พุทธเจ้ากลับเดินจงกรมอยู่ในน้ำที่สูงแทบจะท่วมหัวเออนั่นแหละนะครับนะทรงห้ามน้ำอย่างนั้นเขาจึงเรียกว่าพระปางนี้ว่าปางห้ามสมุทรนะครับนะจนพวกชฎิลนี้ก็เห็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มีความอู้ พันลึกมหัศจรรย์พันดึกพันลึกพันเหลยนะก็เลย ยอมรับนับถือแล้วก็เข้าเป็นพุทธสาวกละเครื่องอัฐบริขาร แบบชฎิลแบบฤาษีนะก็มาบวชเป็นภิกษุเป็นกำลังสำคัญของพุทธศาสนาเพราะว่าชฎิลสามพี่น้องนี่นะครับมีบริวารตั้งพันหนึ่งนะครับนะก็มาพากันบวชในพุทธศาสนาหมดเลย ทีนี้ในทางตำราศาสนาพราหมณ์เนี่ยกล่าวไว้ว่าอ่า บอกว่าพระอิศวรเนี่ยเป็นผู้สร้างพระจันทร์ขึ้นจากนางฟ้าสิบห้าองค์เห็นไหมนางฟ้าคนเกิดวันจันทร์นี่นะครับนะเป็นพวกที่มีรูปร่างสวยงามนะเป็นที่เจริญหูเจริญตาเจริญใจทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงละเขาว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าวันจันทร์นี่สร้างจากนางฟ้าถึงสิบห้าองค์โดยการเอานางฟ้าสิบห้าองค์นี่มาป่นมาบดให้ละเอียดนะก็ห่อหุ้มด้วยผ้าสีเหลืองอ่อนนะแล้วก็ประพรมด้วยน้ำอมฤตก็บังเกิดเป็นพระจันทร์เทพบุตรขึ้นนะครับนะมีกายสีนวลทรงเครื่องทิพย์อาภรณ์นะ ประมวลแก้วนิวัตแล้วก็เป็นสีแก้วมุกดานะทรงม้าอัศวราชนะแล้วก็สถิตอยู่ในทิศบูรพาก็คือทิศตะวันออกนะครับนะตามตำนานชาติเวรกล่าวว่าในการครั้งหนึ่งเนี่ยพระจันทร์เกิดเป็นคนเข็นใจนะคนทุกข์คนยากนะก็ไปขอกู้เงินพระราหูมาจึงเกิดเป็นคหบดีมาทำทุนครั้นนานเข้าราหูคหบดีก็ไปทวงเงินจากพระจันทร์ผู้ยากจนนี่จากพระจันทร์ก็ยังไม่มีเงินใช้หนี้จึงได้หลบหนีซ่อนตัวอยู่ที่อื่นเสียพระเสาร์เป็นพ่อค้าเป็นสหายของพระราหูนะก็เดินทางไปค้าขายที่ต่างๆพระเอิญนะครับนะไปพบกับพระจันทร์เข้าจึงนำความไปบอกพระราหูผู้เป็นสหายว่าโน่นนะพระราหูโน่นพระจันทร์ไปอยู่ตรงโน่นไปอยู่ตรงโน่นนะครับนะครั้งนั้นก็พระพุทธเนี่ยนะเมื่อเกิดเป็นหมานะเป็นสุนัขไปเห็นเหตุการณ์เข้าก็เกิดสงสารพระจันทร์เข้าไปอีกนะครับนะจึงโดดเข้าไปกัดพระราหู พระจันทร์ได้ทีก็หลบหนีรอดไปได้นะครับนะเนี่ยพระพุทธก็เลยถูกกับพระจันทร์เออพระเสาร์ก็เลยถูกกับ อ่าพระราหูนะแล้วก็แบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายที่ไม่ค่อยจะถูกกันนะครับนะอ่าในอีกตำราหนึ่งตำราทางพุทธเราบอกว่ามีฤาษีเศรษฐีชื่อว่าหัสวิสัยนะมีลูกสามคนนะก็ถึงการมีลูกมีเมียกันแล้วบุตรทั้งสามคนก็นิมนต์พระมาทำบุญขั้นถึงเวลาตักบาตรนี่นะครับนะพี่ชายใหญ่นี่ก็ได้ขันทองคำคนรองได้ขันเงินส่วนคนสุดท้องน่ะได้อ่าไม่มีขันใส่บาตรแต่เขานะก็เลยเอากระทายที่ทำด้วยไม้เนี่ยมาทำเป็นภาชนะ ใส่บาตรนะโอ้น่าอนาถแท้ลูกเศรษฐีแท้ๆเนาะ พี่ชายใหญ่เนี่ยขออธิษฐานให้เกิดเป็นพระอาทิตย์ส่องโลกให้สว่างนะให้มีสีเหมือนขันทองว่างั้นเนาะเออส่วนคนรองก็บอกว่าขอเกิดเป็นพระจันทร์นะส่องสว่างในยามกลางคืนมีรัศมีก็เหมือนสีขันเงินเนี่ยนะส่วนน้องสุดท้ายได้ยินดังนั้นก็โกรธครับพี่น้องนะอธิษฐานว่า ไม่รู้อะไม่ว่าพี่ชายใหญ่เป็นพระอาทิตย์เป็นพระจันทร์เนี่ยนะครับนะเมื่อถึงการมรณะเนี่ยให้ทั้งสองไปเกิดตามความปรารถนาเถอะแต่ว่าตัวเองเนี่ยขอไปเกิดเป็นพระราหูจะไล่อมไอ้สองคนนี่ให้ดูนะอยากแย่งขันเงินขันทองไปนะครับนะก็เป็นการผูกชาติเวรกันมาแต่ดังนั้นแหละพี่น้องนะครับนะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ก็บูชาพระปางห้ามสมุทรนะครับนะเขาบอกว่า อ่า พวกที่เกิดวันจันทร์นี่นะครับนะควรจะแต่งกายด้วย ผ้าห่มโขมพัดก็คือสีขาวนวลๆนะแต่งเครื่องสีขาวอมเหลืองอย่างเงี้ยนะสีเลื่อมพรายเป็นสีมุกดาอ่าเป็น แล้วก็เป็นพวกโอปอเป็น อย่างนี้นะครับนะเป็นพวกแก้วโอปออย่างนั้นนะครับนะอ่าคนที่เกิดวันจันทร์นี่ก็ควรบูชาพระปางประธานอภัยหรือปางห้ามสมุทรก็จะได้มีความสุขเจริญรุ่งเรืองดีเขาว่างานนะครับนะเออคนเกิดวันจันทร์นี่ก็ อ่าจะมีรูปร่างที่สวยงามนะครับนะทั้งชายทั้งหญิงน่าจะดูดีกันไปหมดนะครับนะแต่ว่าเสียอย่างพี่น้องนะจะเป็นคนที่ พอมีเสน่ห์แล้วก็เป็นอาการแบบพวกเจ้าชู้เนาะเอ่อมัก พอใจในพวกด้านกามารมณ์มั่วสุมกันนะครับนะทำให้เกิดเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเพิงสวาทนะก็ฆ่ากันตามชูตามออกเป็นข่าวอะไรเงี้ยนะผัวฆ่าชู้ชู้ฆ่าผัวผัวฆ่าเมียเมียฆ่าผัวอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้เอาสักสองวันก็พอนะครับเนาะอ่าเราจะได้คลิปละสองวันสองวันนะครับนะว่ากันไป อ่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ